โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EKOCCHANNEL นะครับผมงงสิท่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรถ่ายรูปเคสเก่าๆทำไมนะครับผมพอดีผมเนี่ยมีเจ้าเคสตัวเนี้ยที่ หลายๆคนน่าจะจำกันได้นะมันเป็นเคสหมกเคสแรกนะครับที่ผมใส่ชุดน้ำนะครับเจาะข้างบนไปเยินหมดเลยเห็นไหมล่ะอันนี้ก็ใช้เลื่อยหมดเลยนะครับใช้ใบเลื่อยตัดเอานะสว่านเจาะแล้วก็ใบเลื่อยนะครับผมปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นครับผมปัญหาอยู่ที่ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันซะมากกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวมันมีของเก่าอยู่นะครับผมก็เลยที่จะแบบว่าดูว่าเอ้ยของบ้านเรามันเหลืออะไรมั่งวะเราจะมาประกอบคอมอีกชุดหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะไปยิง stream นะครับผมพอดีเครื่องหลักผมมัน Ryzen 7 2700X นะครับซึ่งมันถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงระดับหนึ่งแหละครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น CPU Gen เก่านะครับผมมันก็เลยทำให้ยิง stream ภาพออกมาไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผมแล้วบวกกับการที่เวลาเล่นอ่ะผมปรับสุดอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้แบบว่ามันกิน CPU แทบจะ 100% นะครับผมถ้าแบบว่าคนที่ดู stream ผมจะพูดอยู่บ่อยๆว่าเอ้ย lag อีกแล้ว CPU 100% อีกแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูมาว่าผมมีอะไรอยู่แล้วนะครับผมจริงๆมันจะมีเมาส์นะครับผมเมาส์จะมีเยอะมากนะครับผมแล้วก็เป็นคีย์บอร์ดนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมรีวิวไปก็คือที่ใช้เองทั้งนั้นนะครับผมใช้อยู่ก็จะเป็นตัว Keychron นะครับผมไม่ใช่ Keychron Royal Cruise นะครับผม Royal Cruise คีย์บอร์ดนะครับผมสีดำที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็จะมี Indigo นะครับ Tsunami นี่ก็คือให้เขาไปแล้วนะครับผมให้พี่ชายที่ทำงานไปแล้วนะครับผมเนื่องจากเราไม่ได้ใช้นะครับผมจอก็มีแล้วนะครับผมจอตอนนี้มี3จอ3นะครับพังไป1นะครับเหลือ2นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในถุงนี้มันมีอะไรบ้างนะผมเมื่อวานก็คือผมไปจัดของที่JIB มานะครับผมก็คือเขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอกนะครับผมแต่ว่ามันแถวนี้มันใกล้สุดก็ JIB นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรมั่ง นะฮะโอเคถุงเท่านั้นหมดแล้วนะนี่ ไป โอเค อย่างแรกที่ผมซื้อมาเลยนะครับก็คือเป็นแรมนะครับผม DDR4 บัส 3200 ของ Hisemi หรอ Hiksemi หรือ Hisemi อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับประกัน JIB นะฮะของใหม่นะครับเป็นตัว16 กิกนะครับผมตัวนี้บัส 3200เด้อ 16G นะครับผมตัวต่อมานะครับเป็นสายแลนนะครับผม Cat 6 2 เมตรพอนะครับผมตัวนี้ของ G-Link นะครับผม60 บาทนะครับผมตัวต่อมานะครับผมเป็นSSD ของ Hikvision นะครับผม E 3000นะครับผมตัวนี้เป็น256กิกนะครับผมเพราะว่าเครื่องนี้ที่ผมใช้ผมจะเอาไปยิง stream เท่านั้นนะครับผมไม่มีการทำอะไรใดอย่างอื่นนอกเหนือจากอนาคตนะครับอาจจะแบบว่ามีซื้อเคสใหม่ชุดน้ำใหม่การ์ดจอใหม่ใส่ก็อาจจะเอาเครื่องนี้ไปเล่นเครื่องหลักก็ได้แต่ก็ในอนาคตนะครับผมอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้นะนี่เป็น256กิกนะครับผมก็ไม่มีอะไรเอาไว้ลง Windows กับโปรแกรมยิง stream นิดๆหน่อยๆนะครับผมประกัน Accentic นะครับผม206 กิก M.2 นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่ SATA นะมันจะมี2แบบนะครับผมเวลาซื้อ M.2 ให้ดูดีๆนะครับผมมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร SATA กับ M.2 นะครับผม NVMe อ่ะนั่นแหละก็คือตัวนี้นะครับผมต้องดูดีๆเวลาซื้อนะครับผมถ้าเป็นตัว SATA มันจะถูกกว่านี้นะครับทรงมันคล้ายๆกันหลายๆคนที่ซื้อ SSD ก็จะยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยสรุปต้องซื้อตัวไหนต้องอะไรยังไงนะครับผมให้ซื้อเป็นถ้าอยากเร็วอยากแรงนะครับให้ซื้อเป็น NVMe นะครับผม M.2 นะจ๊ะไม่ใช่ไปซื้อ SATA นะแต่ SATA มันก็เร็วของมันระดับหนึ่งแต่ถามว่าเทียบพวกนี้ได้ไหมมันพวกนี้มันเร็วกว่าเยอะครับผมต่อไปเป็นเมนบอร์ดนะครับผมเป็น MSI นะครับผม Pro H610M E DDR4 นะครับผมตัวนี้รองรับ Windows 11 นะฮะ ข้างหลังมีอะไรไหม Lightning Gen 4 เหรอ For anyone who want higher speed and performance อะไรอะ Forza AI Cooling อ๋อ Detect CPU and GPU temperature นั่นคือสามารถตรวจจับเขาเรียกว่าความร้อนของ CPU และ GPU ได้นะครับผม Memory Boost นะครับผมสามารถ boost เหรอ สามารถประมาณว่า boost RAM นะครับผม ใช้สามารถไม่ใช่ boost RAM สิเหมือนใช้ความเร็วของ RAM ได้แบบเหมือนเต็มประสิทธิภาพนะครับผม Audio Boost ตัวนี้เป็นเรื่องเสียงนะครับผมก็คือทำให้เสียงดีขึ้นนะครับพูดกันภาษาบ้านๆเลยนะครับตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ช่องไมค์ช่อง Line out Line in นะครับผมนี่ก็จะเป็น USB 2.0 นะครับผมสายแลน3.2 นะครับ 2.0 นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะตัวเก่าอะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็คือเกิดทันนั่นแหละแต่ว่าไม่ทันได้ใช้นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น VGA นะครับ HDMI สำหรับคนที่on board นะครับผมใช้เขาเรียก on เดี๋ยวนี้เขาเรียก on CPU กันแล้วนะครับผมการ์ดจอนะฮะดูพระเอกของเราดีกว่า นี่เอ้ยชะ นี่ ตัวที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็น Core i5 นะครับ 13500 นะครับ LGA 1700 นะครับ เป็น Socket 1700 ตัวนี้จะมีกี่ core กี่ thread ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันมีทั้ง P core และก็ E core นะครับผม 10 10 เท่าไหร่ไม่รู้ว่ะเออเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับ ข้างใต้ว่าแบบเป็นกี่ core ผมลืมไปแล้ว เพราะว่ามันมี P core กับ E core รวมกันไงค่อนข้างเยอะอยู่ตัวนี้นะครับผมได้มาในราคาเท่าไหร่วะ ตัวนี้มัน9,000 9,000 นิดๆนะครับผม มันจะมี P core นะครับ6 core มั้งเออถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออแล้วก็ E core อีกสักประมาณ 4 4 หรือเท่าไหร่นั่นแหละครับ มันจะเป็นเขาเรียกแกนประมวลผลอัจฉริยะ ถ้าสมมุติเราไม่ได้ใช้มันก็จะไม่ทำงานหรือว่าอะไรนะครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกใช้เป็น Intel นะครับผมทั้งที่เครื่องก่อนหน้านี้ใช้เป็น Ryzen นะครับผมเพราะว่าผมต้องการใช้เทคโนโลยี Quick Sync ของเขาในการยิง stream นะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นเขาเรียกว่า UHD นะครับ เป็นการ์ดจอในตัวเป็น UHD 770 นะครับผมถ้าเป็น i5 13400 มันจะเป็น 730 นะครับ ความแรงก็ต่างกันประมาณนึงนะฮะ ถ้าเทียบ on board นะ ผมไปดูสเปคมา ผมว่าตัวนี้โอเคสุด 13600 ผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมเลยเลือกเป็น 13500 แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะจับของทุกอย่างนะครับ ยัดเข้าไปในเครื่องนี้ ยัดเข้าไปในเครื่องเคสเก่าๆนี้ แล้วก็ถ้าถามหาการเก็บสายไฟที่เนียนๆ ดีๆอะไรเงี้ยไม่ต้องถามครับผมอันนี้เป็นเคสตัวเก่า ข้างหลังนี่แทบจะไม่มีที่ทำหาอะไรอยู่แล้ว อันนี้คือพูดตรงๆเลยนะ โอเคไปเดี๋ยวเราจับของทั้งหมดนะครับ ยัดใส่บอร์ดนะครับ แล้วก็ลงเคสกันเลยนะ เนี่ยเคสสนิมกินหมดแล้ว ใครอยากสปอนเซอร์เคสมาก็ได้นะ นับโบนะครับซูนามงซูนามิได้หมดนะครับผมรับหมดช่วงนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เออหรือจะแกะกล่องดูก่อนดีนะ โอเค เดี๋ยวเราแกะดูก่อนก็ได้นะ จริง ๆ แล้วอ่ะ แกะด้านไหนอ่ะ อ๋อ ด้านนี้เหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบคัตเตอร์แป๊บหนึ่งนะ เพราะมันต้องใช้คัตเตอร์ตัด ชืบอ่ะโอเคครับผม ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็น CPU นะครับ นี่ i5 13500 นะครับผม LGA ตัวนี้เป็น heatsink ของเขานะครับ มือสลึงไปโดนด้วยเมื่อกี้แปะหนึ่งเห็นปะแหวงชิบหาย อันนี้เป็น heatsink ของเขานะ ก็เห็นเขาว่าร้อนนักร้อนหนา ผมก็ไม่รู้ว่าร้อนแค่ไหน ถ้ามันร้อนมากเดี๋ยวก็จับยัดชุดน้ำแม่งอีกรอบจบครับผม นี่ก็เป็น SSD นะครับของ Hikvision นะ อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะ แก้ไขให้ได้นะ SSD มันก็จริงๆเป็นตัวแค่เนี้ย ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งเรานิดเดียวเองเห็นปะถ้าเอายิงไงปะแค่เนี้ยเลยหน่อยๆนึงนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นแรมนะครับผมแรมค่อนข้างสวยเลย คล้ายๆกับ ตัวที่ผมใส่ไปก่อนนะเนี่ยอันนั้นคือ Colorful นะครับผม Battle Axe นะครับผมตัวนั้น6 กิก bus 3,200เหมือนกันนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราจับยัดใส่ในบอร์ดนี้กันเลย ตัวนี้เป็นบอร์ดนะครับบอร์ดมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้เป็นใส่แรมได้แค่2สล็อตนะครับผมยังไม่ได้แกะเลยผมไม่รู้ว่ามันมีรองรับ PCIe ตัวไหนมั่งนะ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่มันก็จะบอกอยู่นะครับ มี PCIe 3.0 นะครับผม ก็ มีช่อง M.2 แค่ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ใส่ SATA ได้ 4 อันนะครับ SATA คือใช้สายนะครับผม Support Gen 12 นะครับผม Gen 13 ได้หมด PCIe 4.0 อ๋อ 4.0 1 ช่องนะครับผม โอ้ย มือสั่นและรองรับ 4K นะครับ 30 เฮิร์ตซ์อยู่สำหรับไอ้รูเสียบข้างบนเนี่ย ข้างหลังเนี่ยครับเห็นปะรูปลายนิ้วผมเนี่ย นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับผม 2 DIMM นะครับผมก็คือใส่แรมได้ 2 ตัวนะครับ รองรับ bus แรม 3,200 นะครับ DDR4 นะครับ คือเต็มที่และ max ของเขานะ เอ๊ะไปจับแรมจับทุกอย่างใส่ไปในนี้นะครับผมแล้วก็ยัดลงเครื่องนี้กันดีกว่าไปโอเคครับผมหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวพัดลมก็ใส่เรียบร้อย CPU อยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับหมุดแน่นทุกด้านนะครับผมกดให้ดังแกรกทุกด้านนะฮะนี่กล้องไม่โฟกัสวะนี่ M.2 อยู่ตรงนี้นะครับผมแรมใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบเข้าเครื่องนี้ยกเข้าไปข้างในแล้วก็เดี๋ยวต่อสายไฟนะครับผมเก็บสายไฟอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนมันอาจจะเก็บได้ไม่มากนะครับแต่ก็พยายามจะเก็บลุยกันโอเคครับผมหลายๆคนนะครับอาจจะลืมเรื่องสำคัญกันไปนะครับพอบอร์ดเสร็จปุ๊บยกใส่นี่ปั๊บปุ๊บประกอบเรียบร้อยใส่การ์ดจอมึบมับมึบมับลง Windows เรียบร้อยครับลืมใส่นี่นะแต่วันนี้ผมยังไม่โง่ไงผมไม่ขี้ลืมไงพอดีผมยังไม่ได้ใส่เพิ่งนึกได้พอดีเปิดกล่องเมนบอร์ดแล้วเจอนะครับผมก็เลยแบบมาเตือนก่อนว่าคือหลายๆคนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินพัดลมสมมติที่เป็นเคสรุ่นใหม่นะอันนี้พัดลมชุดน้ำใส่ปึ๊บมับปึ๊บมับเรียบร้อยลืมใส่แผ่นนี้คือจบครับชีวิตนะครับห้ามลืมกันนะครับแผ่นนี้นะแต่ถ้าเป็นแบบว่าพวกเมนบอร์ดดีๆอ่ะมันก็จะมีแบบว่าใส่มาให้ครับผมก็คืออันนั้นก็โชคดีไปนะครับแต่ละคนที่ประกอบคอมแล้วใช้เมนบอร์ดตัวถูกหน่อยนะมันก็เป็นแบบนี้มาให้นะครับอย่าลืมมันเด้อ โอเคครับผมพอเราวางบอร์ดลงไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะไล่น็อตให้ครบทุกตัวนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะบริเวณตรงนี้นะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าปลั๊กไอ้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันกี่ pin วะไม่ได้ประกอบนานแล้วตรงเนี้ยครับมันใช้แรงดึงที่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับผมก็เลยต้องแบบพยายามยึดน็อตแถวๆนี้ให้เยอะหน่อยนะครับเวลาดึงบอร์ดจะได้ไม่หักนะครับผมเนี่ยพยายามไล่ให้ครบนะตามรูอย่างเงี้ยนะครับเห็นปะ นี่ นะครับนี่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้นะพยายามไล่ให้ครบนะครับผมและพยายามอย่าเอามือลงไปกดที่เมนบอร์ดนะครับเดี๋ยวพวกภาคจ่ายไฟพวก MOSFET พวกอะไรเงี้ยมันจะพังนะครับผมไปต่อกันเลยโอเคครับผมหลังจากที่เราประกอบกันเสร็จแล้วนะครับผมก็เจอปัญหาอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีของชิ้นหนึ่งนะครับพังนะครับก็คือไอ้นี่ไงนี่ไอ้นี่พังคือจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้พังหรอกแต่ก็พังนั่นแหละ <laughs> คือจริงๆมันใช้ได้นะครับแต่มันผมเอาไปแช่ไว้ตั้งแต่ในตู้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมจนออกมานะมันก็เลยนะครับขิดนะครับผมก็เลยไปลองถอดเครื่องนู้นนะครับผมเครื่องนี้ไม่ได้ถอดหรอกแต่ก็คือก็รื้อสายไฟข้างหลังนะครับผมเนี่ยไขควงอยู่ข้างบนเลยป่ะคือผมก็รื้อสายไฟข้างหลังออกนะครับแล้วก็มาจิ้มตรงนี้นะเพราะตัวนี้มันไม่มีการ์ดจอก็เลยไม่ต้องจิ้มเยอะมีตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไขควงจิ้มจึ๊กนะครับสรุปติดนะครับแต่ต่อไอ้นี่ไม่ติด เดี๋ยวก็เลยต้องไปแอดไว้นะครับสาขาพัทยาใต้นะครับบิ๊กซีไอ ตึกคอมนะครับผมไปเอาไมค์ด้วยนะครับผมมีรีวิวไมค์ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับต้องไปซื้อใหม่ ซึ่งตัวนี้มันโซคิดไปแล้วนะครับฝันดีนะครับน้อง <laughs> โอ้ต่ออย่างดีนะครับผมเหลือแค่เปิดเครื่องก็ไม่ติด ผมก็เลยงงเอ๊ะเมนบอร์ดพังบ่วะต้องส่งเคลมหรือเปล่า CPU พังบ่วะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม SSD พังหรือเปล่าโอ้โหคิดไปไกลเลยทีนี้นะครับสรุปไอ้นี่พังแต่อย่างนี้ว่าน้องไม่ค่อยงอแงนะครับน้องแค่ต่อ 24 pin นะครับกับ 8 pin แค่นี้นะครับตรงนี้ก็สามารถติดได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อจอภาพออกข้างหลังนะครับผมแต่คือตอนนี้เพิ่งเอามาวางเลยยังไม่ได้ขันน็อตนะครับผมต้องรื้อใหม่หมดเลยนะครับเหนื่อยมากตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับเกงขายาวเสื้อยืดนี่เตรียมตัวไปตึกคอมกันเราไปตึกคอมกันนะตอนนี้ก็ประมาณ ว้าว 3:25แล้วนะครับเขาก็โทรมาบอกว่าพี่ครับไมค์ที่สั่งไว้ได้มาได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเอาไมค์แล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยน power ด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาประมาณกี่โมงนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเลยไปทำธุระต่ออีกที่หนึ่งด้วยนะครับผมโอเคไปเราไปตึกคอมกันดีกว่า โอเคครับหลังจากที่เราเอาไอเนี้ยไป test ไฟมาใช่ไหมแล้วผมก็ไปซื้อนี้มาแก้ไขนะครับเป็น Antec Atom นะครับตัวที่ใช้ก่อนหน้านี้เป็นAerocool ป่าวะนี่ไง Aerocool ครับผมเราก็ Intel ตัวนี้เข้าไปติดตั้งเข้าไปนะครับผม นี่มีสาย AC มาให้นะครับนี่ก็เป็นสายปกติทั่วไปนะเดี๋ยวเราจะติดตั้งอันนี้เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เอาบอร์ดนะครับแต่ตรงนี้ไปเดี๋ยวขอติดตั้งแป๊บนึงมีมือแค่เนี้ยไม่ว่างโอเคครับผมหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้รู้ว่าน็อตเมนบอร์ดกับน็อตตัวเนี้ยมันเบอร์เดียวกันเว้ยถ้าสมมติน็อตเมนบอร์ดมันไม่มีสามารถมาใช้แทนได้นะเว้ยที่ใส่ไปแป๊บนึงผมหาก่อนลกอยู่แต่เบอร์เดียวกันครับใส่ได้เหมือนกันนะถ้าสมมติน็อตเมนบอร์ดมันขาดแล้วน็อตอันนี้เราเหลือสามารถเอามาใส่ได้เห็นปะ เนี่ยนี่ดำๆเนี่ยครับใต้แรมเห็นปะอันนี้คือน็อตของpower นะครับผมเบอร์เดียวกันเลยไม่ต้องฝืนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยน power เรียบร้อยแล้วตอนแรกจะวางไว้ตรงนี้ใต้นี้นะครับสายแม่งไม่ถึงมันไม่ใช่ไม่ถึงสายมันถึงเว้ยแต่สายมันงออย่างเงี้ย เห็นปะ และทีเนี้ย ข้อเนี่ยมันตื้นเว้ยแล้วมันเสียบไม่ถึงเห็นป่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยก็เลยต้องเอาสายเก่ามาใช้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวดันเข้าไปเก็บข้างใต้นี้ก่อนนะข้างบนก็เจาะใส่ชุดน้ำได้นะครับคือยังใส่ได้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราดันเข้าไปในรูนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลง Windows นะครับผมเนี่ยเปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปท้ายทีนึงว่าเราใช้ CPU อะไรนะครับเมนบอร์ดอะไรแรมอะไร power อะไรเคสของอะไรนะครับผมไปลง Windows กันโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพวก Windows พวกอะไรเงี้ยครับเห็นปะก็จะมี CPU Z นะครับ Google Chrome OBS นะครับ IDA 64 Core Temp CPU Z Streamlab อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ผม อยู่ดีๆนะครับมันก็เด้งขึ้นมาให้นะครับมันจะเป็นโปรแกรมของ MSI เขานะครับผมพวก driver พวกอะไรเงี้ยที่จำเป็นในการที่แบบว่าเราเล่นคอมนะครับผม Wallpaper ก็ตามนะครับอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะอันนี้คือเขาเปลี่ยนมาให้นะครับผมนี่เห็นปะสวยๆเลยนี่เขาโฆษณาของตัวเองเต็มที่นะครับผมแล้วก็อุณหภูมิ CPU นะครับก็ถือว่าไม่เลวสำหรับ sink เดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองรัน CPU แบบ 100% ดูนะครับว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะก็คือตอนนี้เครื่องนี้มันไม่มีการ์ดจอนะครับผมถ้ามันแรงกว่าเครื่องที่ใช้อยู่เครื่องนี้ก็คือ Ryzen 7 นะครับ 3060 แรม 16 นะครับ ถ้ามันแรงกว่า ผมก็จะย้ายการ์ดจอจากเจ้าเครื่องนี้มาลงเครื่องนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะจัดบล็อกน้ำมาลงให้ทีหลังนะฮะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับผมมันโหลดอยู่นะครับ อุณหภูมิที่ได้ไม่เลวเลยนะสำหรับ sink เดิมเห็นปะ sink เดิมซิลิโคนเดิมนะครับ มี10 10 14 core นะครับ วันนี้ 14 core เลยนะเว้ย เออ คืองงมากแม่งจะเยอะไปไหน นี่ครับ แรม DDR4 นะครับ ตอนนี้ bus 2004 อยู่นะ ยังไม่ได้เปิด XMP นะครับผมเห็นปะเป็นตัวเดียวนะครับผม กราฟิกนะครับ จะเป็น UHD นะครับ 770 Perf Level ก็ Max ไปเลยนะครับผม ถ้า Current จะเป็นเท่าไหร่ ถ้า Max ล่ะ อ๋อโอเค เดี๋ยวเรามา bench กันดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ อันนี้bench ไปเวอร์ชันอันนี้นี่นี่อ่ะ bench ไปครับ อันนี้เป็น multi-thread นะครับผมคะแนนโคตรโหดเดี๋ยวเราก็ปล่อยมันทำไปนะ เดี๋ยวผมเข้าเครื่องนี้รอเลย อันนี้เครื่องที่ใช้ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เป็น i5 นะครับ 13500 นะครับผม single thread นะครับ 781 นะครับผม multi-thread ก็ 8,665 นะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง burn CPU แบบ burn ปกติดูนะครับผมว่าอุณหภูมิมันจะไปเท่าไหร่ 70 กว่า 80 กว่าแล้วนะ เออทำเป็นเล่นไป นี่เห็นไหม ตอนนี้ sink ก็กระหึ่มเลยครับ เพราะว่าพัดลมเริ่มทำงานแล้วนะ เมื่อกี้พัดลมมันเหมือนมันทำงานช้านิดนึง เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเซตอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิลงมาแล้วนะครับผม เหลือแค่ประมาณเต็มที่นะครับ 71 นะครับ ที่เห็นนะ ที่เด้งขึ้นมานะ 71 นะครับ สูงสุดนะครับผมสำหรับ sink เดิมนะครับ ตอนนี้ยัง bench อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องของ Ryzen 7 มั่งแป๊บหนึ่งนะ เหมือนพัดลมมันแบบว่า พัดลมมันเออนี่ อันนี้คือ Ryzen 7 นะเนี่ยคะแนน multi-thread อันนี้คะแนน single thread <laughs> เห็นปะคือต่างกันแบบกันเท่าอ่ะ เกือบ2เท่าอ่ะ อันนี้ 4,000 อันนี้ 8,000 ข้างบน7มา single thread มัน 781 ใช่ไหม อันนี้ 443 นะครับ แม่งเครื่อง stream แม่งแรงกว่าเครื่องหลักอีกนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับโต๊ะมันก็เลอะเละเทะไปหมดนะก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ คอมก็เดี๋ยวยัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ก็ไอ้เครื่องหลักนะครับโอเค ก็วันนี้ก็น่าจะจบไปได้ด้วยดีนะครับผม แล้วก็คนถามว่าพี่จะ stream ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบว่าผล test มาให้ดูแล้วกันว่าถ้าสมมุติเราไม่มีการ์ดจอใส่เครื่องเนี้ยนะครับ แล้วเราจะสามารถ stream ได้ไหมนะครับผม แล้วถ้าเราไม่มี capture card เราจะ stream ยังไง โอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อยากจะแบบว่ามาโชว์หน้าจอโชว์คอมใหม่เฉยๆว่ามันหมกอะแต่มันโคตรจะแรงอะนะผมขอไปในการส่ายกล้องไปไปมาๆด้วยนะครับพอดีติดนะครับผมโอเคผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อยากอวด CPU ใหม่เฉยๆนะครับผมแล้วก็ถ้ามันแบบว่าแก้ปัญหาได้หายจริง stream ผมชัดแจ๋วอะไรเงี้ยก็ดีไปนะครับ ถ้ามันแก้ไม่หายก็เดี๋ยวเราจะย้าย 3060 มาใส่เครื่องนี้แล้วก็เล่นเครื่องนี้แม่งไปเลยจบๆนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปอะไรไร้สาระแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบาย